สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่ารอนทาโกยากิ และซัลลี่ช็อกโกบานาน่าด้วยตั๋วกาชา หกสิบห้า ใบ ใน ไอ ดี หนึ่ง ของผมนั่นเองนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ผมคงจะลงหลังจากที่ตู้กาชานี้หมดเพิ่มประกาศไปครับผม ก็ประมาณนั้นเลยนะ ก็จะมาสุ่มก่อนนะครับผม คือกลัวมันจะไม่มีเวลามาสุ่มก็เลยมาอัดคลิปล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวก็จะมาสุ่มเลยนะ ไอดีนี้เนี่ยผมก็ยังไม่มีรอนทาโกยากิ แล้วก็ซัลลี่ช็อกโกบามาอ่าช็อกโกบานาน่านะครับผม ก็คือแบบว่าอยากจะได้มารีวิว แล้วก็เอามาเล่นใน ไอ ดี หนึ่ง ดูนะครับผม เพราะว่าตัวกันบินผมเนี่ยมีซัลลี่อัศวินขาวอยู่ครับ แต่ว่าก็อยากจะลองเล่นรอนทาโกยากิด้วย แล้วก็อยากจะเอาซัลลี่ช็อกโกบานาน่าเนี่ยมาปั้นเป็นร่าง Hyper Max แล้วก็มาเอาเอามาแทนริมุรุดูนะครับผม หรืออาจจะมาเล่น หรืออาจจะเอามาเล่นควบคู่กันดูประมาณนั้นครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม เปิดเลยดีกว่านะครับ หกสิบห้า ใบนะครับผม เปิดได้ทั้งหมด สิบสาม รอบนะ เดี๋ยวมาเช็คดวงด้วยว่าโคจิเนี่ยยังอ่ายังเกลืออยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่ามีดวงในตอนนี้นะครับ โอ้โห นักดำน้ำบราวน์นะครับผม อ่ากลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่ สิบแปด นะครับผม อ่ารู้สึกว่าจะเต็มไปแล้วนะครับผมก็อ่าเดี๋ยวคงจะสร้างกลุ่มใหม่เร็วๆนี้ในเดือนมกราคมครับ ผมก็ขอคิดดูก่อนว่าจะสร้างตอนไหนดีนะครับผม เพราะว่าถ้าสร้างตอนต้นต้นเดือนเลยก็ดี เพราะว่าคนที่แบบอ่าอยากจะได้อ่าอยากจะได้เพื่อนไปช่วย เพราะว่าสร้างรหัสใหม่เนี่ยก็มีเยอะนะครับผม อืม โอเคลุยกันต่อฮะ ตัวเมื่อกี้เนี่ยใช้ได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม อ่า ถ้าถามผมว่า เรนเจอร์เดือนมกราคมเนี่ย อ่า มันดีไหมสำหรับผมผมมองว่ามันดีนะครับผมก็หลังจากที่ผมได้รีวิวรอนทาโกยากิไปนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวการบินที่ อ่าสำหรับความคิดเห็นผมนะ มันน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับผมในตอนนี้นะ อันนี้แค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ อ่า มันอาจจะไม่ได้ดีมากก็ได้ แต่ว่าผมเนี่ยพอลองเล่นดูแล้วอ่ะ ตัวนั้นมันแบบคลิกแรงแล้วก็แบบดอกสองดอกตายแล้วก็อ่า skill แรงนะครับผม เออแบบดีมากอ่ะคือซึ่งผมก็อยากได้มาก คือผมอยากได้ใน ดี ห้า มากนะครับผม เพราะว่าอนาคตอาจจะแบบไต่หลีกสูงขึ้นกว่านี้ แล้วก็ต้องมีตัวกันบินที่ดีกว่านี้นะครับผม โอเค โอ้โห แต่ว่าเปิดมา <laughs> ทำไมมันได้เจ็ดดาวเยอะจังวะ โอ้โห ดูดิคุณผู้ชม โคจิเกลือขนาดนี้ แล้วจะให้โคจิทำยังไงล่ะเนี่ยนะครับผม ป้าบโอ้โหบราวพเนจรนะครับตอนนี้ตัวยุคดึกดำบรรพ์นะซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่าย่อยทิ้งแน่นอนครับอืม แล้วก็แสงมืด pick up แสงมืดเก่านะครับผมก็คงจะมาประมาณกลางเดือน หรือไม่ก็ปลายเดือนนั่นแหละนะครับผมตามที่ตามที่ผมรู้มานิดๆหน่อยๆนะผมเองก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับผมต้องขออภัยจริงๆครับโอเค ส่วน ดาวเคราะห์ขนนกนะครับมันเป็นดาวเคราะห์ปีสองพันยี่สิบสองนั่นแหละมันดีมากนะคุณผู้ชมด่านหกด่านสี่ด่านสองนะครับผมมันแจกขนนกเยอะมากอย่าลืมเล่นกันนะใครมี พี หนึ่งร้อยเนี่ยบอกเลยว่าแบบดีมากอะ่ะตอนนี้ ไอ ดี ไอ ดี สองผมเนี่ยมีขนนกประมาณ เจ็ดหมื่น นะนะคือแบบสุดจริงนะครับผมคือเก็บได้ตลอดเดือนนะเดือนนี้นะครับก็คงจะแบบเป็นแสนน่ะ ไอ ดี สองผมคงจะเก็บได้เป็นแสนน่ะขนนกใช้ไม่หมดน่ะก็คงจะเอาไปทุ่มเทกับการอ่าวิ่งเสด็จอีเวนต์เอาเกียร์นะครับผมเกียร์วิ่งประมาณนั้นโอ้โหเจสสิก้าโปโลหิตขั้นต้นอ่ะผมไม่รีดวงอะไรแล้วแหละอ่ะผมเปิดไปเลยแล้วกันนะครับ ผมแบบว่าเออโคจิดวงอย่างนี้ก็คือดวงอย่างนี้แหละนะครับผม โอเค let's go ฮะอืมก็ใครที่ไม่มี พี หนึ่งร้อยก็ลำบากหน่อยแต่ว่าก็ก็แบบเล่นได้นะเพราะว่ามันได้กำไรมากเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเล่นด่านหนึ่งด้วยนะมันจะแจกพวกอ่าอะไรต่างๆนานาเยอะอยู่นะครับในภารกิจนะครับผมใน Ranger Pass นะครับผมใน Pass นี่แหละนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยเปิดไปดูให้เดี๋ยวเปิดดูให้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรม Event Puzzle นะครับผมแจกตัวกาชาห้าใบกบ Ultra แปดดาวหนึ่งตัวแล้วก็เพชร สองหมื่นสองพัน นะครับโอ้โหเทพแห่งสวรรค์สุดนะครับตอนนี้ แต่ก่อนคือแบบโคตรโหดนะแต่ก่อนนะตอนใหม่ๆตอนใหม่ๆอ่ะคือแบบโหดจริงอ่ะตอนนี้นะครับโหดจริงมากแบบโอ้โหโคตรโหดอะเหล็กตำนานต้องใช้อ่ะถ้าไม่ใช้คือแบบ อ่าตายแน่ๆนะครับแดงกรรมการแจกใบแดงนะครับ โอเค ห้าใบสุดท้ายเลยครับผู้ชมดูดิขนาดหกสิบห้าใบโคจิก็ยังไม่รอดนะครับผมแล้วจะให้ทำยังไงกันเนี่ยนะครับก็คงจะแบบเปิดต่อไปอ่ะนะจนกว่าผมจนจนกว่าวันที่ผมจะได้ตัวดีๆแบบดีแบบดีมากๆแล้วก็มันถูกจังหวะก็รอรอต่อไปครับโอเคมงอปลักษณ์นะครับผมเรียบร้อย หกสิบห้าใบนะครับผมไม่ได้รอนทาโกยากิกับซัลลี่ช็อกโกบานาน่าเลยนะครับผม เซ็งมากอ่ะนี่ครับ Ranger อ่าใน part นะครับเนี่ยเขาบอกว่าให้เคลียร์ด่านหนึ่งด้วยนะครับก็คือเนี่ย เสด็จดาวเคราะห์ปีสองพันยี่สิบสองนะครับผมเคลียร์ด่านหนึ่ง สามสิบครั้งก็จะแจกกบ Ultra แปดดาวหนึ่งตัวเนาะก็ไปเล่นได้นะครับผมสี่สิบอะไรประมาณนี้นะมันก็มีแจกผมก็เล่นไปแล้วยี่สิบรอบมันก็แจกตัวกาชากับพวกกบกบแดงอะไรต่างๆนานาเนาะคือผมรับไปแล้วไงมันก็เลยแบบไม่ขึ้นให้นะครับเออ โอเค ประมาณนี้ฮะ ส่วน Ranger ซีซั่นหกนะครับผมฤดูหนาว ไม่รู้ว่า ไอ ดี ห้า ผมจะเติมหรือเปล่า แต่ก็ อาจจะมีโอกาสเติมอยู่นะครับ อืม โอเค ดูกันครับคุณผู้ชม นี่คือผลที่ผมเปิดไป หกสิบห้า ใบนะ เนี่ยเจ็ดดาวแบบเยอะมากอะ่ะ คือแบบแม่เจ้าอะไรจะขนาดนั้นนะครับผม อะไรก็กบ ultra ใน ไอ ดี นี้มีอยู่ สิบห้าบะ สิบห้า สิบห้า ตัวนะครับผม กบ hyper มีอยู่ แปด ตัวนะ ซึ่งผมมาจะเอากบ ultra ไปปั้นชินละในในเอ่อเอามาเล่นใน พี วี พี ก็ได้นะครับผม เอามาเป็นตัวสลับนะครับผมสลับศัตรู น่าจะดีนะ ถ้าเกิดว่าเอามาเล่นใน ไอ ดี นี้ เพราะว่า <laughs> คือแบบมีคือตัว buff วิ่งเร็วผมมีแค่มูลดุริยางอ่ะ ซึ่งมันไม่พอเว้ย ผมก็เลยต้องผมก็เลยต้องการชินละมานะครับผมมา buff วิ่งด้วย แล้วก็ buff หลบทักษะ buff หลบหลีกด้วยนะครับ สลับตำแหน่งด้วยนะ แล้วก็มีแบบเครื่องสุดท้ายด้วยนะครับผมซึ่งมันน่าจะดีมาก ก็มีแผนว่าจะปั้นอยู่ครับ แต่ก็ น่าจะอีกไม่นานนะครับผมภายในเดือนนี้แหละ ก็น่าจะได้เห็นว่าชินละร่าง Hyper Max ใน ไอ ดี หนึ่งเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่า ruby มีอยู่ สามร้อยสี่สิบ นะ ผมคงจะแบบเก็บอะเก็บไว้ก่อน คือขอเก็บไว้ก่อนนะครับผมเผื่อแสงมืดอ่าเผื่อแสงมืดเก่าเนี่ย ไอ ดี แบบ ไอ ดี หนึ่งผมอยากได้ก็จะเปิดเลยนะครับ โอเค เพราะว่าเผื่อมีเจสสิก้าในโคเมนเซอร์มาไง ผมก็เลยจะได้เปิดนะครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ย มันมีเอ่อ โคนี่นะครับผมโคนี่นักพนันชิปอยู่เป็นร่าง Hyper Max นะครับผม บอกเลยว่าสุดจัดนะครับ โอเค สักนิดสักหน่อยแล้วกันเนาะคุณผู้ชมสำหรับ พี วี พี นะ อ่าสำหรับใครที่นะครับผมที่อยากจะเข้ากิลด์ของผมนะ คือมีคนทักมาหลังไมค์มากเลยนะครับผมทักมาหลังไมค์หลายคนนะว่า พี่ครับกิลเต็มหรือยังครับ พี่ครับผมขอเข้ากิลพี่ได้ไหมครับ ก็บอกไว้เลยว่าเข้าได้ครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขคือต้องมีตัว Max อย่างน้อยหนึ่งตัว คือ แปด ดาว Ultra หรือ แปด ดาว Hyper Max อย่างน้อยหนึ่งตัวครับ ขอเข้ามาเลยนะ มีกิลเทมเพสนะครับผมแล้วก็กิล วัตสันนะครับผมอ่าก็ไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะ ผมก็มีประชาสัมพันธ์อยู่นะครับผมก็แทรกไว้แทรกไว้ในหลาย ๆ คลิปอยู่นะ ไม่รู้ว่าคลิปไหนบ้างผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมเองลงเยอะมากนะครับผมลงหนึ่งคลิปต่อวันอะนะครับผมก็ไม่เยอะมากหรอกแต่ว่ามันก็มีจำนวนมหาศาลที่เกิดว่าเอามารวมกัน โอเค นี่ครับ ถ้าเกิดว่าชินละผมเป็นร่าง Hyper Max เนี่ย น่าจะเล่น พี วี พี ได้ดีมากขึ้นนะ เออเพราะว่ามีทั้ง buff วิ่งเร็วสลับตำแหน่งกับศัตรูไปป่วนทีมอะไรแบบนี้เนาะให้ป่วนทีมศัตรูนะครับ เรียบร้อยครับ อ่าริมูรุกับมิริมก็ยังใช้ได้อยู่นะคุณผู้ชมโซเอก็ยังใช้ได้ครับ มันแล้วแต่มันแล้วแต่แต่ละคนเลยว่าจะใช้อะไรตัวอะไรดีในการเล่น พี วี พี นะครับ ไม่ต้องไป fix แบบว่า เอ้ยเจอบอทไม่เอาดีกว่า ตีแล้วมันได้คะแนนต่ำ ไม่ต้องไปแบบ เอ่อ ไม่ต้องไปเจาะจงเลยว่าเล่นตัวนี้ เอาตัวนี้มันถึงจะเก่ง มันถึงจะเล่นชนะได้ แล้วก็แบบว่าเล่นตามแบบของตัวเองก็ได้ครับ ไม่ต้องให้ใครบอกนะครับผม เออ แบบว่าตามสบายของเราอ่ะ เพราะว่ามันมันมันคือไอเดียของเรานะครับผม เออ อย่างเช่นผมเนี่ยก็ปั้นโคโลโบสลามครบเซตใน ไอ ดี หนึ่งนะ ก็ไม่ได้มีอะไรไม่มีใครมาว่าอะไรเลยนะครับผมก็ เอ่อ ตามนั้นแหละครับมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับผม จะปั้นตัวไหนก็ได้ จะเอาตัวไหนก็ได้ครับมันแล้วแต่ละคนนะ เออ ไม่มีใครห้ามเราได้ เพราะว่ามันคือ ไอ ดี ของเราครับ เราสามารถตัดสินใจด้วยตัวเองด้วยได้เนาะ โอเคนะ อ่า <laughs> ไอดีสลามผมก็ตามนั้นแหละฮะผมก็เล่นสนุกอะเล่นสนุกอะจนแบบว่าไม่รู้ว่าจะแบบทำอะไรต่อ เพราะว่าผมก็เล่นเรื่อยเปื่อยมากอะสุ่มเกียร์บ้าง สุ่มตัวละครบ้างนะครับผมเอารูบี้ไปผ่านในห้องทดลองบ้าง <laughs> คือแบบโอ้โห หลากหลายรูปแบบครับสำหรับ ไอ ดี หนึ่งของผมเนี่ยนะครับ โอเค อีกสักหนึ่งรอบก็พอแล้วนะครับผม <laughs> โอเค อยากเจออยากเจอตัวใหม่นะ แต่ว่ารีหาแล้วมันไม่ค่อยเจออะนะครับ ถึงแม้ว่าจะเจอแต่ก็เป็นตัวอ่าอยู่ในทีมที่ดีมากเกินไปจนผมสู้ไม่ไหว โอ้โห เอลซ่าเดี๋ยวนี้คือใช้ดีมากเลยนะคุณผู้ชม คือแบบมันโหดมากเลยอะเอาตรง คือตอนมันมาแรกๆอะผมก็ไม่นึกว่ามันจะโหด โหดข้ามเดือนมาเลยอะแบบว่าพอหมด buff พอหมด buff ประจำเดือนของมันอะมันก็จะ อ่า ไม่ค่อยโหดแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันก็ยิ่งจะ มันก็โหดเหมือนเดิมอะเออ ถึงแม้ว่าจะไม่มีไม่มี buff เพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมตอนนั้นนะครับ โห ตอนนั้นคือเวอร์มากเลยอ่ะ คือแบบ skill สองดอกสามดอกจระเข้ตาย ตัวเสมอธาตุก็ตายอะไรแบบนี้นะครับผม <laughs> สุดจริงตอนนั้น แต่ตอนนี้ damage ก็ drop ลงแล้วนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เดือนของมันแล้วนะครับ โอเค รอบนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่านะ ส่วนเบนนี่มารุกับชินระเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัว อ่า ตัวที่ใช้ได้นะครับผม ตัวที่ใช้ได้เก่งอ่ะ คือเก่งอ่ะ แต่ว่าไม่ได้เก่งมากอะไร ไม่ไม่ไม่ได้เก่งมากอะไรครับผม เออ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเก่งมากเนี่ย โอ้โห คงคนคนคงจะใช้เยอะอะสำหรับเบนิมารุกับชินระนะครับ แต่ว่าเบนิมารุก็เห็นมีคนใช้เยอะอยู่นะ ชินระก็เหมือนกันนะครับ เห็นมีคนเห็นเห็นหลายคนเนี่ยปั้น max อยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเองก็คงจะปั้นเหมือนกันนะครับ โอเค อ่า ไอ ดีหนึ่งผมเนี่ยมีชินระเนาะ ส่วน ไอ ดี ห้าผมเนี่ยมีเบนิมารุสองตัวครับ นะ แล้วก็ผมไปดูในคลังมานะครับผม ไอ ดี ห้า เพิ่งรู้ว่าผมมีดาวินชีด้วยนะครับผมเออสงสัยคนแบบว่าคนที่แบบวันนี้ไปนะครับผมเขาแบบเปิดได้นะครับผม <laughs> ก็ดีไปนะครับเอาไว้เล่นเสด็จหลักระดับยากได้ดีมากขึ้นเพราะว่าผมมีโคนี่เฉดเศรษฐีด้วยแล้วไงหนึ่งตัว ก็เลยมีตัวป่วนก๊อปมาสองตัวนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมเล่น puzzle กันด้วยนะคุณผู้ชมนะครับผมแจกตัวกาชาห้าใบ กบอุลตร้าระดับแปดดาวแล้วก็เพชร สองหมื่นสองพัน ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ KojiZ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนมาเตรมินนาบ๊ายบายครับผม